أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. <clears throat> اللهم ربنا زدنا علما وعلمنا فهما وارزقنا تأويلا. اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. <coughs> وقال في الروضة: ولو انتصب الإمام وعاد إلى التشهد الأول لم يتابعه الإمام بل يفارقه وهل له انتظاره قائما أو يقدر أنه سهى. ก็บอกว่า قال في الروضة นะได้แลงเอาไว้ได้ระบุเอาไว้ในหนังสืออัลรอฎอฮ์ รอฎอฮ์ก็คือรอฎอตุตตอลิบีนของอิหมัมนะวะวี อิหมัมนะวะวีว่าพรือ อิหมัมนะวะวีบอกว่าวะลาวิงตะศบัลอิมาม ถ้าหากว่าอิหมัมลุกขึ้นไปยืนตรงแล้ว อิงตะซอบะก็คือยืนตรง ขึ้นไปถึงขอบเขตของการยืนแหละ และก็ตรงแหละตัวซื้อแหละ วะอาดะอิลัตตะชะฮุดิลอาวลี และลงลบไปนั่งตะชะฮุดครั้งแรกละ แสดงว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอกะอัตที่สอง และก็ร้อยต่อไปยังรอกะอัตที่สาม การนั่งอัตตะฮิยาครั้งแรกหรือตะชะฮุดครั้งแรกในรอกะอัตที่สองนั้นนะเราก็รู้กันไปแล้วว่าเป็นสุนัตอับอา นะก็คือเป็นสุนัตที่ ทุ่มถ้าเราทุ่มไป นะไม่ทำให้บาดอายไม่ยังแต่สุนัตให้เราสุยุดซะฮวี และเมื่อมันเป็นสุนัต ถ้าหากว่าทุ่มแล้วนั้นนะที่ย้อนลบมาทำลาวไม่ได้ เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าการนั่งตะชะฮุดครั้งแรกนั้นมันเป็นสุนัต ถึงการยืนนั่นในรอกาตที่สาม นะการยกขึ้นไปยืนนั่นมันเป็นวาญิบ มันเป็นรุงกุล การยืนเป็นรุงกุลหรือว่าวาญิบการนั่งตะชะฮุดเป็นสุนัตเราที่ ทุ่มวาญิบเพื่อที่จะมาเอาสุนัตไม่ได้ หมายความว่าเราที่ลงจากการยืนจะขึ้นไปยืนแล้วนั่น ลงมานั่งอ่านอัตตะฮิยาแล้วไม่ได้ นะเพราะ กอยดอฟิกบอกว่า อัลวาญิบุลายุตรกุอิลลาลิวาญิบินของวาญิบไม่อนุญาตให้ทุ่มนอกจากทุ่มเพื่อไปทำของวาญิบด้วยกัน เพราะวาญิบมันสูงว่า นะเราที่ทุ่มของวาญิบเพื่อที่ลงมาทำของสุนัตไม่ได้ ดังนั้นถ้าหากว่าอิหมัมยกขึ้นไปยืนเลยในรอกาตที่สามเลย ถึงขุบลงลบมานั่งอ่านอัตตะฮิยาละ ถ้าหากว่าเจตนาลงลบนะ <coughs> นาบาตายไม่ยั้งฟังก่อน แต่ถ้าหากว่าลืมล่ะก็ไม่ไรนะถ้าลืม ถึงไอ้นั้นเรื่องของอิหมัม สำหรับมะมุมล่ะลัมยูตาบิฮุลมะมุม นะสำหรับมะมุมนั้น ไม่อนุญาตให้ตาม เพราะ การกระทำความผิดในไม่ยังที่อิหมัมทำไปนั้น มะมุมตามไม่ได้ทั้งหมด บัลยูฟาริกฮูบัลยูฟาริกุฮู มีทางเลือกให้มะมุมเลือกก็คือหนึ่งเนียดออกเนียดมุฟารอกอออกเลยได้ หนึ่งหันผลตั้งที่หนึ่ง วะฮัลละฮูอิงติซารุฮู คำถามก็คืออนุญาตให้มะมุม รออิหมัมกออิมันในสภาพที่ยืนอยู่ได้หรือไม่ สาเหตุอะไรที่ว่ามะมุมเลือกที่จะรอล่ะวะยุกัดดิรุอันนะฮูอันนัลอิมามซะฮะ โดยเราขาดคะเนไปว่าสมมติฐานตั้งสมมติฐานแบบว่าอิหมัมลืม นะอิหมัมขุบลงไปนั่งนั้นลืม เราที่ยืนท่า ในรอกาตที่สามเนี่ยให้อิหมัมเสร็จสิ้นเสร็จจากการลืมเลย จากการกระทำของที่ลืมเลยเมื่อยกขึ้นไปยืนเราก็ตามอิหมัมต่อได้ ได้หรือไม่ คำถามก็คือเราสามารถยืนท่าอิหมัมในการยืนได้ไหม วะญะฮานิ ซึ่งมีสองทัศนะ เป็นทัศนะของ อัศฮาบหรือสานุศิษย์ของชาฟีอีไม่ใช่เป็นทัศนะของอิหมัมชาฟีอีเองที่แต่เป็นทัศนะของสานุศิษย์ ว่าเพื่อละอัซฮุฮุมานะอัมทัศนะที่มีน้ำหนักจากสองทัศนะนี้ก็คืออนุญาตให้มะมุมยืนท่าได้ ดังนั้น นะถ้าหากเกิดเหตุการณ์กรณีนี้นี่ นะอิหมัมยกขึ้นไปยืนแล้วนะรอกาตที่สองไม่นั่งลืมยกขึ้นไปยืน ขุบลงมานั่งแล้วถ้าการลงมานั่งนั้นเป็นการนั่งโดยเจตนาบาตายฟังก่อน แต่ถ้าลืมล่ะนะถ้าลืมก็คือไม่พรือมะมุมก็ ต้องตัสบะห์ล่ะนะตัสบะห์ซุบฮานัลลอฮ์ เพื่ออิหมัมยกขึ้นไปยืน ดังนั้นมะมุมสามารถเลือกแต่จะกระทำได้สองวิธีหนึ่งมันก็คือเนียดออกได้และก็ไม่ยั้งคนเดียว สองมันนะสามารถที่จะรออิหมัมในตอนยืนได้นะยืนท่าตั้งไว้เลยเตือนเลยอิหมัมไม่ยกขึ้น นะอิหมัมมั่นใจว่า มั่นใจอะไรเลยก็ไม่รู้แต่ว่านะ <laughs> เดาไม่ถูกตั้งสมมติฐานไม่ถูกว่ามั่นใจอะไรเลยไม่รู้เพราะว่าก็เดี๋ยวยกขึ้นมายืนเลยถึงลงไปนั่งนะพอเตือนเลยต้องยกขึ้นเลยแต่ เลือกได้สองทางนะมะมุมก็คือยืนท่าหรือว่า อะไรละเนียดออก วะกัสซะบะกะมิสลุฮุมาฟิตตะนะฮนุฮิ ซึ่งมัสอะละห์ที่คล้ายคลึงกันมิสลุฮุมาคล้ายกับทั้งสองนี่ทั้งสองไหนล่ะก็คือวิธีการเลือกว่าดีเนียดออกหรือติทาอิหมัมต่อไปนะตามทาอิหมัมเพื่อที่จะตามต่อไป ผ่านมาแล้วในเรื่องอะไรล่ะฟิตตะนะฮนุฮีในเรื่องของการตะนะฮนุ ตะนะฮนุก็คือการ อะไรล่ะเอ็มนะกระเอ็ม นะอะไรแบบนั้นนะ เพราะว่าเอ็มนั้นนะมันทำให้บาดอายไม่ยัง ถ้าหากว่า กระเอ็มอื่นจาก เพื่อที่จะให้อ่านของวาญิบโทก ของวาญิบอะไรล่ะฟาติฮะห์ ถ้าเราอ่านฟาติฮะห์ไม่โทกอ่านไม่ได้สะลืดมันติด ฮะกะเอ็ม ไม่พลือไม่บาดอายเพราะกะเอ็มเพื่อที่จะให้อ่านของวาญิบได้ เขาเรียกทำของฮารามหรือทำของบาดอายเพื่อที่จะไปให้สมบูรณ์ของวาญิบไม่พลือมันเบอกัน นะเบอกัน แต่ถ้าว่ากะเอ็มต้องเอินกะเอ็มในการอ่านซูเราะห์นะอ่านซูเราะห์ไม่ชัด บาดอายบางคน เพราะว่าซูเราะห์เป็นของสุนัต ถึงเราไปทำของฮาราม นะมันไม่เบื่อกัน นะก็เลยไม่ได้
งั้นผมต้องระดับยังไง
มะมุมโดดรอม <laughs> หรือทาก็ได้เนี่ยนี่เขาที่บอกว่ามันมีสองแบบหนึ่งมันโดดรอมก็คือเนี่ยมุฟารอกอเลย ได้ แต่ถ้าว่าเราคิดในแง่ดีกับอิหมัมว่าอิหมัมลืม ถ้าคิดว่าอิหมัมลืมปั๊บก็ให้ทาได้ เพราะบางที่คุบแอมไปละก็ห้าแอมซะเลย ได้แต่แอมบัดอายไม่ยังล่ะเพราะมันเป็นสองฮุรุปแล้ว ตัวไรล่ะอินมีมสองฮุรุปแอม นะก็เลยบัดอายไม่ยังบางกว่า วะกาละอัยฎอนฟีฮาอิหม่ามนะวะวียังเลี้ยงไว้เลยแล้วในเราฎอฮ์นั้นว่า ลากานะอิมามุฮูฮะนะฟียัน อันนี้ต่างมัซฮับกันละ ถ้าหากว่าอิหมัมเป็นฮานะฟี นะเป็นคนถือมัซฮับฮานะฟี ฟะกรอะซัจดะตะซอด ซึ่งอ่านอายัตซัจดะ ในซูเราะห์ซอด ก็คือ การนับเทของซัจดะนั้นในแต่ละมัซฮับนั้นไม่เหมือนกัน นะขึ้นอยู่กับการอิจติฮาดของอิหมัมมัซฮับชาฟีอีเรานับ เทของการสุญูดซัจดะในกุรอานนั้นทั้งหมด14เท นะ ส่วนมัซฮับอื่นๆนั้นเพิ่มก็ไปลาวฮานะฟีลดไปเหลือ11มาลิกี นะเพิ่มไปเท่าไรไม่จำฮัมบาลีก็เพิ่มไปกัน นะแต่ มาขัดแย้งกัน ในซัจดะซูเราะห์ซอดนะในซัจดะซูเราะห์ซอดอิหมัมชาฟีอีเห็นว่าการซัจดะที่อยู่ในซูเราะห์ซอดนั้นนะไม่ใช่เทที่เราสุญูดซัจดะ ถ้าว่าใครสุญูดซัจดะในการอ่านซูเราะห์ซอด นะก็คือไปอ่านตรงอายะห์ที่ว่า อะไรล่ะวะคอรรอกิอาวะอานาบ ฟัสตัฆฟะรนบีดาวูดวะวะซันนะดาวูดนะในอายะห์ก่อนว่า จึงฟัสตัฆฟะรร็อบบะฮูและดาวูดทำการอิสติฆฟาร์ต่อพระผู้อภิบาลของเขา วะคอรรอกิอันและก็โค้งตัวลงรองเกาะ วะอานาบและก็ทำการเตาบัต มัซฮับชาฟีอีถือว่าการสุญูด ของนบีดาวูดในการในที่อายัดตรงนี้บอกนี่เป็นการสุญูดชูโกตนะเป็นการสุญูดชูโกตอันเนื่องมาจากอัลลอฮ์ตอบรับการขออภัยของนบีดาวูด แต่ฮานาฟี อิหม่ามฮานาฟีเห็นว่า ไอ้นี่นี่คือเป็นเทสุญูดสยดะก็เลยเห็นต่างกัน ดังนั้นคนที่ถือมัซฮับฮานาฟี นะพออ่านมาถึงตรงนี้ว่าคอรรอกิเอาวะอานาบ ก็ลงสุญูดสยดะ นะถ้าเราตามฮานาฟีนั่น อิหม่ามคนที่เป็นฮานาฟีก็จะลงสุญูด แต่ชาฟีอีเรานะสุญูดไม่ได้ เพราะถือคนละนะการอิจติฮาดกัน ถึงที่นี่ คนเป็นอิหมัมเป็นฮานาฟี ฟะกรออะซัจดะตะซอด ก็เลยอ่านอายะซอดพอดีนะวะคอรรอกิเอาวะอานาบะปั๊บลงสุญูดวะซัจดะนะลงสุญูด จึงเราคนเป็นมะมุมนี่เป็นชาฟีอี ลัมยูตาบิฮูตามไม่ได้ เพราะบาดอายทันทีนะ ชาฟีอีถือว่าบาดอายทันทีถึงมันยังก็ดออยู่ นะก็ดอฟิกอยู่ว่าอัลอิบเราะตุบิอ์ติกอดิลอิมามหรือบิอ์ติกอดิลมะมุมมันคีลับกัน ว่าการคิดนั้นเขาจะคิด การยึดถือของอิหมัมหรือการยึดถือของมะมุมในกรณีที่ถือคนละมัซฮับกัน ถ้าว่าคิดการยึดถือของอิหมัมมะมุมก็ต้องสุญูดด้วยเพราะตามอิหมัมดู แต่ถ้าคิดการยึดถือของมะมุม ก็มะมุมสุญูดไม่ได้เพราะว่าบาตาย ก็เลยมันขัดแย้งกันก็ไอ้ดอกนี้ระหว่างสองมัซฮับนี่แหละ ถึงมัซฮับชาฟีอีว่าลัมยูตาบิอะฮูตามไม่ได้ นะลงไปสุญูดซะยดะก็สุญูดไปเลยเราชาฟีอีสุญูดไม่ได้ เพราะตามการอิจติฮาดวินิจฉัยของอิหม่ามชาฟีอีต่อหะดีษ นะที่นบีขึ้นไปอ่านบนมิมบาต นะ อ่านสองที่หนแรกอ่านเสร็จปั๊บลงสุญูดพอหนที่สองไม่สุญูดนะ ก็เลยมีการอิจติฮาดกันไปต่างๆนานา ถึงที่นี่เมื่อ ฮานาฟีอ่านซูเราะห์ซอดเทมีซะยดะห์และก็ลงสุญูด ชาฟีอีไม่ลงสุญูดวะลายะญิบุอะลัยฮิอัยยุฟาริกะฮูและก็ไม่วาญิบจะต้องเนียดออกด้วย บัลยันตะซิรุฮูแต่ให้ท่าอิหมัมยกขึ้นมาตัวเดียวด้วย กออิมันสภาพเตท่านั้นก็คือยืนอยู่มะมุมยืนอยู่ คือความเป็นจริงแหละ ท่านี้นี่ การที่มะมุมไม่สุญูดติลาวะห์ตามอิหมัมนี่ถ้ามัซฮับเดียวกันก็คิดเป็นอะไรล่ะมุคอลาฟะห์ฟาฮิชะห์ก็คือคิดเป็นความแตกต่างที่น่าเกลียด น่าเกลียดหมายถึงอิหมัมลงสุญูดได้มะมุมไม่สุญูดถ้าว่ามัซฮับเดียวกันก็คือบาตายบางคน เช่น อะไรล่ะซุโบนะอ่านอายัตซะยดะห์ พอถึงเทสุญูดซะยดะห์ปั๊บอิหมัมลงสุญูดมะมุมยืนไม่ลงสุญูดหาบาตายบางคนมันก็เลยพอมันขัดแย้งกันแต่นี้ถือกันคนละมัซฮับนะก็เลยมันเป็นเขตเด่นระหว่างมัซฮับผู้กลุ่มอื่นล่ะ ก็เลยให้มะมุมที่เป็นชาฟีอีนั้นยืนท่าอยู่วายัสยุดูฟีอาคิริศอลาตินัฟซิฮิแต่คอยไปสุญูดซาวี ใน พ่อที่ให้สลัมตัวเดียวรู้เทศ ใดนั้นล่ะอิอติบารอนบิอติกอดิลมะมูมีเพราะยึดถือตาม มัซฮับของมะมุมที่ถือว่าสุญูดซะยดะห์ในซูเราะห์ซอดไม่มีเป็นแค่เพียงสุญูดชูกูร นั่น อันนะฮูฟะอะลา ดังนั้นอิหมัมที่กระทำไปนั้นฟะอะลามายุบติลุอัมดุฮุสศอละห์ตามทัศนะของชาฟีอีถือว่าบาตาย แต่นูเขาทำไปในทัศนะของฮานาฟีก็เลยมันไม่บาตาย วะติกอดุอิมามิฮีนาซิลุนมังซิละตันนิสยานีแต่มะมุมติดตามได้เลยก่อนนั้น คิดไปในกรณีเดียวกันที่คล้ายคลึงกับกรณีของอิหมัมลืม นะอิหมัมลืม แต่ความเป็นจริงคือไม่ได้ลืมมัซฮับของเขาพนันแบบนั้น แต่ที่มะมุมสามารถตามต่อไปได้นั้นเพราะ เทียบเคียงกับกรณีของการที่อิหมัมลืม วะฮาซามุคอลิฟุลลิมากัรรอฮูฟิลกิฟายะห์ ซึ่งดังกล่าวที่แรงมาทั้งหมดก็เดี๋ยวนี้ มันขัดแย้งกับ สิ่งที่ได้ระบุไว้ในอัลกิฟายะห์ ในกิฟายะห์ก็คือของอิบนุริฟอะห์ นะซึ่งเป็นมุตะกอดดีมีนชาฟีอีกัน วะกะลามุฮูฟิลกิฟายะติฟีฮินะซรุนมินวุจูฮินซึ่งคำพูดของอิบนุริฟอะห์ในอัลกิฟายะห์นั้น เราจะต้องเอามาพิจารณากันไหมในหลายๆเรื่องด้วยกัน เช่นอะไรบ้างล่ะอะฮะดูฮาข้อที่หนึ่งมัน กาลูฮูวะอินกานะคอตออัน ที่เขาบอกว่าถ้าหากว่าอิหมัมนั้นผิด นะไปกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในไม่ยังผิดไป เช่นยกขึ้นไปยืนในรอกาตที่ห้าครบแล้วเสียรอกาตยกขึ้นพอรอกาตเตเสปั๊บแทนเตที่นั่งอัตตะฮิยาครั้งสุดท้ายไม่นั่งยกขึ้นไปยืนในรอกาตที่ห้า อันก็ได้อิหมัมทำผิดฟาลามุตาบะอาตาฟีฮิตามไม่ได้ เราตั้งเป็นหลักการเยอะๆขึ้นไปเลยว่าทุกสิ่งที่เป็นความผิดพลาดในไม่ยั้งนั่น นะตามไม่ได้ วะฮุวะซอฮีฮุนซึ่งถูกต้องบินนิสบะติอิลัลมุตาบะอะติลฮิสซียะห์ถ้าเราคิดการตามกันแบบ ฮิสซียะห์ก็คือเป็นการตามแบบ อะไรล่ะเห็นจับต้องได้กันหมายถึงว่า ตามกันด้วยการกระทำ นั่นก็คือตามไม่ได้ถ้าหากว่าอิหมัมขึ้นไปทำผิดเช่นจะขึ้นไปในรอกาตที่ห้าหากอิหมัมทำผิดเราติดตามไม่ได้อันก็จะตามแบบฮิสซี ตามแบบจับต้องได้กัน ถึงมันยังตามแบบจับต้องไม่ได้ล่ะวะอัมมาบินนิสบะติอิลัลมุตาบะอะติลฮุกมียะห์การตามในด้าน จับต้องไม่ได้ถ้าใน ศัพท์กฎหมายก็จะตามแบบนิตินัยนะตามแบบ กฎหมายนะกฎหมายชะรีอะห์ตรงนี้ก็คือตามกันตามแบบอะไรล่ะแบบว่าเราเนียดแล้วตั้งเหล็ก เริ่มต้นไม่ยังวะมะมูมันตามอิหมัมเราเนียดตั้งเหล็กต้นซึ่งการตามอิหมัมเริ่มตั้งแต่ตักเบตจนกระทั่งให้สลามมันก็เป็นการตามแบบฮุกมีตามแบบ ไม่มีตัวตนจับต้องไม่ได้มันไม่เหมือนกับการตามยกขึ้นไปซะมีอัลลอฮ์มันไม่ได้ตามลงรองโกตามสุยุดไอ้นั่นอันนี้ก็ตามแบบจับต้องได้การตามแบบจับต้องได้นั้นเราตามไม่ได้ในความผิด หมายถึงอิหมัมยกขึ้นไปรอกาตที่ห้าเราติดตามขึ้นไปรอกาตที่ห้ากันไม่ได้ แต่การตามแบบมะมูมันนี่ตามได้หมายถึงเราไม่เนียนออกก่อนแต่เราตามอยู่เลยนั่นคือเขาเรียกตามแบบนะฮุกมี วะฮิยะดาวามุลกุดวะตี ซึ่งตามต่อไปได้เลยก็ บัลละฮูอินติซอรุฮูก็คือให้เราท่าฮัตตายะตียบิลมังซูมี ถ้าจนกระทั่งอิหมัมลบมาสู่ระบบระเบียบเดิมที่ถูกต้องเช่นอิหมัมยกขึ้นไปยืนในรอกาตที่ห้าหาเราซุบฮานัลลอฮ์ แล้วก็อิหมัมลงมาหานั้นก็ลงมาอยู่ในระเบียบที่ถูกต้องนั่นแหละก็เลยตามตัวได้ละ ฟะอินนัลกุดวะตะอินนามาตังกอติอุบิคุรูจิลอิมามมินัสศอละฮ์เพราะความสัมพันธ์ระหว่างมะมุมกับอิหมัมมันจะไม่ขาด นะมันจะไม่ขาด วะฮุวะลายัครุจุบิฟิอลิสซะฮวิมินัสศอละฮ์ไม่ขาดเพราะสาเหตุอิหมัมลืมไปทำของเท ถ้าเจตนานั้นบาตาย แต่นี่ลืมเลยไม่บาตาย เช่นยกขึ้นเป็นรากาตที่ห้าเหมือนเทวาก็เดี๋ยวนี้ ถ้าหากว่าอิหมัมเจตนายกขึ้นบาตาย แต่นี่อิหมัมยกขึ้นไปโดยลืมก็เลยมันไม่บาตาย ดังนั้นการกระทำไหนก็แล้วแต่ที่เป็นความผิดแต่ทำโดยการลืมนั้นไม่ขาดระหว่างความเป็นมะมุมกับอิหมัม ฟะวะญะบะอัลลายะญิบุ อาลัลมะมูมิมุฟารกอตูดังนั้นจึงไม่จำเป็นที่มะมุมจะต้องเนียดออกเพราะมันไม่ได้ขาดกัน เพราะเป็นการกระทำโดยลืมแต่ถ้าเจตนานั่นแหละมะมุมต้องเนียดออก นะ ถ้าเจตนาทำความผิด มะมุมต้องเนียดออกทันทีนะเพราะอิหมัมบาดอายเลย เพราะถ้าไม่เนียดออกเดี๋ยวได้ที่บาดอายกัน นะมันคล้ายกับกรณีของ เห็นขี้จินจอกไอ้มันนั่นแหละนะต้องเนียดออกทันทีนะเพราะอิหมัมฮามายเลยนะอิหมัมศูนย์เสเลยขี้จินจอกนั่นไปเป๊ะอยู่เสเลย ไม่มีความเป็นอิหมัมเลย วะละฮูอินติซอรุฮูและสามารถจะรออิหมัมต่อไปได้ ถ้าอิหมัมทำโดยลืมอิลลาอิซาอัดดันติซอรุฮูอิลาตัตวีลิรุกนินกอซีรนอกจากถ้าหากว่าเรารอแล้ว ในซึ่งเป็นการรอในรุงกุลเทสั้นมันอาจจะยืดให้เป็นรุงกุลยาว คือ นะรุงกุลสั้นเช่นอะไรบ้าง นะมัซฮับชาฟีอีนั่น แบ่งรุงกุลอุลามะมีสองฝ่ายฝ่ายที่หนึ่งไม่แยกระหว่างรุงกุลสั้นรุงกุลยาว นะซึ่งเป็นทัศนะที่มีน้ำหนัก ก็คือรุงกุลถูกรุงกุลไม่ว่าจะเป็นสุยุดรุงเกาะยะตีด้านเบอร์กันเม็ดยาวทั้งเม็ดไม่มีสั้นไม่มียาวแต่อีกฝ่ายหนึ่งบอกว่านะรุงกุลนั่นแบ่งออกเป็นสอง หนึ่งมันรุงกุลสั้นสองมันรุงกุลยาว รุงกุลสั้นก็คือยะตีด้านซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะและการนั่งระหว่างสองสุยุดนั่นคือรุงกุลสั้นอื่นจากนั้นเป็นรุงกุลยาวใดที่เขามาแบ่งรุงกุลสั้นรุงกุลยาวล่ะเพราะ มันจะมีหลักการอยู่ว่า ถ้ารุงกุลยาวนั้นไอ้ถ้ารุงกุลสั้นนั้นเราไปทำให้มันยาวนะมันติบาตายอันโบติบอกว่านายเยกระวังรุงกุลสั้นรุงกุลยาวเช่นเราไปยืนซามีอัลลอฮุลิมันฮามิดะอยู่นาน นานก็เลยทำให้รุงกุลสั้นเป็นรุงกุลยาวตามทัศนะที่แยกระวังรุงกุลสั้นรุงกุลยาวถือว่าบาตาย ถึง ถ้าหากว่าเขาบอกว่าถ้าคุบไปรอในรุงกุลสั้น เขียนไปรอในอิอ์ติดานซะมีอัลลอฮุลิมันฮามิดะปั๊บยืนท่าอยู่ตรงนั้นพอดี ถึงอิหมัมนำขึ้นแล้วซะมีอัลลอฮุลิมันฮามิดะปั๊บเราก็ซะมีอัลลอฮุลิมันฮามิดะ หนึ่งอิหมัมลงไปอัลลอฮ์ลงเกาะที่ก่อนละเพิ่มลงเกาะ ถึงเราตามไม่ได้เลยเพราะว่าอิหมัมเพิ่มล่ะก็เลยต้องถึงเราอิไม่เนียดออกพอไม่เนียดออกปั๊บก็ต้องยืนท่าล่ะ นะต้องยืนท่าถึงพอยืนท่าปั๊บ อิหมัมลงเกาะหน้าสมมติว่าไปถึงมันที่ทำให้ ยะตีด้านนั้นยืดและก็มันตีกลายเป็นรุงกุนยาครับปนั้นแล้วคือเขาต้องการที่บอกแบบนั้น ฮะฟะอินนะฮูยะญิบุอะลัยฮิมุฟารกอตุฮูฮีนะอิซินดังนั้นให้เลือกสองแบบหนึ่งมันเนียดออกเลยเกาะแต่เดี๋ยวมันตียาวดู หนึ่งสองมันเอายันตะกิลูอิลารุกนินตอวินหรือเราเลื่อนไปสู่รุงกุนที่ยาวเลื่อนไปไหนล่ะรุงกุนที่ยาวล่ะที่เหลือลงไปลงเกาะไม่ได้เพราะการมันยังตีถอยหลังลบไม่ได้ มันไม่มีเกียร์ถอยหลังไม่ยัง ต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว ก็เลยต้องไปเทสุยุดนั่นแหละเพราะสุยุดเป็นรุงกุนยาวแหละใช่ไหมล่ะต้องลงไปเทสุยุด กามาตะกัดดะมะอานิลบะกอวีฟิลอินติกอลิมินัลอิอ์ติดาลิอิลัสสุญูดดังเช่นที่อิหมัมบะกอวีได้แลงผ่านพ้นมาแล้วว่าเราจะต้องเลื่อนจากอิอ์ติดานลงไปทาอิหมัมในเทสุยุดโด นะเพราะถ้าทาอยู่ในอิอ์ติดานนั้นมันไม่ได้มันติขัดแย้งมันติไปคีลับกับอุลามะที่เขาแบ่งเป็นลุงกุนสั้นลุงกุนยาวดูละก็เลยไปท่าในเทสุยุดพอไปท่าในเทสุยุดปั๊บมันยังความผิดขึ้นมากระทงหนึ่งแล้วดิ ก็คือนำอิหมัมลุงกุนหนึ่ง <laughs> ยังความผิดแล้ว แต่มันเป็นแค่เพียงลุงกุนเดียวหรอกนะไม่บาดตายตาสองลุงกุนนั่นแหละตบาดตาย วะยุครรจุกะลามุตตัมบิฮอะลาอุมูมิฮิเอายะกูนุจาวาบันอะลาอะฮัดิลวัจฮัยนิฟิตตะนะฮนุฮิวะนะฎออิริฮิ อันนี้หมายเลยนะ ต่อไปอัสซานีกอลูฮูฟิลฟัรกิอันนะฮูลาตะฮักกะซาลิกะยะกีนันลัมยะกุลละฮูมุตาบะอะตุฮูลิอันนะศอลาตะฮูกัดตัมมัตยะกีนัน ยักตะดีอันนัลมะมูมะลาลัมตะติม มะศอลาตุฮูบัลกานะมัสบูกันบิรักอะตินฟะอินนะฮูยะยูซุละฮูมุตาบะอะตุฮูฟีฮา อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى อะลาวะอะลัมุบิศศวาบ